สวัสดีครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะขัดเสื้อสูบนะครับ ลูกหกหกทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาหกหกนี้ก่อนส่งด่วนนะครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาเมื่อวานวันนี้เสร็จแล้วนะครับ มาดูการขัดกันนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ปาดหัวลบวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตีปอกลูกโตเชื่อมข้างนะครับ แล้วก็ อุดรูตาน้ำมันให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ดูรอยเย็บสวยๆเลยนะครับ เริ่มเดินหัวขัดกันดีกว่าครับ อันนี้กลัวลูกค้ารอนานนะครับ โอนเงินมาให้ก่อนแล้วด้วยนะครับ ก็ จัดให้นะครับ ตามคิวเลย นะครับ ไม่มีลำแน่นอนครับ งานช่วงนี้จะเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ไม่อยากให้งานลูกค้า อยู่ร้านข้ามปีนะครับ จะรีบจัดให้ก่อนเลยครับ ลูกค้าจะได้มีรถไปสอยดาวกับสาวๆนะครับ เออก็ขัดก่อนเลยนะครับ ขวานมาแล้วเรียบร้อย ปาดให้เงาๆครับ แบบเขม่าไม่เกาะ ไซส์หกหกนะครับ ซี บี สองร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ หกหก หยุดร้อนก่อนนะครับ หยุดลองก่อนสักหนึ่งครั้ง ลงใกล้สุดแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นรอยไหมครับ เหลืออีกประมาณครึ่งลูกนะครับ จะสุดแล้ว ตัวนู้นก็ขัดต่อนะครับ ขัดต่อรอคว้านนะครับ คนคว้านคว้านเร็วนะครับ คนขัดก็จะขัดไม่ทันแล้วนะครับ อ่า เที่ยวนี้เป็นไงนะครับ อ่า เที่ยวนี้ก็ลงได้แบบตึงๆแล้วนะครับ อ่า ลงแบบตึงๆแล้ว นะครับ ใกล้จะได้แล้ว อ่า นี่ นะครับ ใกล้จะได้แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ นี่เห็นแล้ว เห็นหัวลูกสูบขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะขัดกระดาษทรายกันนะครับ ต่อไปเรามาขัดกระดาษทรายกันนะครับ ขัดประมาณห้านาทีเสร็จนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ การันตีว่าเด็ดนะครับ นี่ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ปุ๊บ นะครับ นี่ ก็พร้อมส่ง ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็ ลูกสูบนะครับ มันจะหมุนได้รอบเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ หมุนได้รอบเลย อ่าเห็นไหม มันจะไม่ตึงด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันจะหมุนได้รอบเลย ตั้งแต่หัว นะครับ กลางท้ายนะครับ หมุนได้หมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ แต่ตรงนี้จะต้องรัดๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าลูกมันชักลงแล้วดันขึ้น ถ้าตรงนี้หลวมไปมันจะดังนะครับ ท้ายมันจะสะบัดนะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บอ่าเห็นไหม ตึงๆนะครับ ไม่หลวมไม่ตึงเกิน ก็โอเคส่งงานได้ครับ สนใจส่งมาทำได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ